เขาบอกว่าใช้รถกระบะ King Long แล้วจะรวยขึ้น จริงเหรอวะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ใครวะที่ใช้รถกระบะแล้วมันจะรวยขึ้น บ้า เป็นไปไม่ได้ ใช้รถกระบะแล้วรวยขึ้น เขาบอกว่ามีแต่ซื้อรถแล้วราคาตก แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะรวยขึ้นยังไง
รวยจริงนะครับ ลองคิดง่ายๆ ถ้าคุณเติมน้ำมันวันละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน ตกเดือนนึงเนี่ย เฉพาะค่าน้ำมันเนี่ย สามหมื่น บาทต่อเดือนเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ หนึ่ง ปีเนี่ย คุณต้องเสียค่าน้ำมันถึง สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี คิดไม่ต้องเยอะครับ ผ่อนหมด สี่ ปี คุณต้องจ่ายค่าน้ำมันอย่างเดียวนะ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท
ฮะ ล้านสี่เลยเหรอ บ้า
นี่ยังไม่รวมค่าผ่อนรถค่าดอกเบี้ยต่างๆนะฮะ วันนี้ครับ เอาเงินค่าน้ำมันมาผ่อนรถดีกว่าครับ รถกระบะ King Long ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนแปดหมื่น บาท แต่ทำให้คุณประหยัดเงินไปได้ถึง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท ภายในระยะเวลา สี่ ปี เท่ากับขับ สี่ ปีเหมือนได้รถฟรี แถมมีเงินเหลืออีกหลายแสน
เยี่ยม
ลองคิดดูครับ เอาเงินค่าน้ำมันมาผ่อนรถดีกว่าไหม
ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ ถ้าอยากรวยขึ้นต้องใช้ King Long เท่านั้น